ให้เฮียปอโอน วี ไอ พี ให้หน่อย ไม่ก็ไอคิวอ่ะไอมีโอนให้อย่างเงี้ยเออ
เฮ้ยเฮ้ย มึงมึงยืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ปอพอเรา
ไอ้บูมบูมบูม
หืม
บูมบูม
จำเออกูรู้กูรู้กูรู้
อะไรรู้เหี้ยอะไรกูยังไม่ได้บอกอะไรมึงเลยไอ้สัตว์
เออ
เอาไอ้เย็ดแม่ เว้ย
ยู
ขาดไอ้สัตว์เจ้าขาด
ไอ้
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงกูจะ stealth กูจะดูว่ามันจะรู้ตัวเมื่อไหร่
มา ไม่บอกยังไม่รู้ตัวเลย
รู้ตัว
เนี่ยเหรอ อยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ย
โง่มากยิงเลยเหอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
บางเลยชุดไอ้เหี้ยเกือบ
หมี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 
ฮะ
หมีคนคน
หนีบิน
ยา สปินยาดูดยาเต็ม
เออไอ้สัตว์
เหี้ย
ลาสปิน
ปับ ตามหลังไปบูมตามหลังไป บูม
วอลเกอร์อ๋อเฮ้ยมันเห็นกูเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก อุ้ยโอ้โห
อุ๊ย
เฮ้ยไปไปไปตาม
โหดอยู่นะ
ตาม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 
ถ้ามันเห็นอะยิง
มันไม่เห็นหรอก
ยิงเลยนะ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นหรอก
ปะ อีกตัวอีกตัวมีอีกตัวมา
ยิงเลยยิงเลยยิงมาเลย
อุ้ยอุ้ย
เออ
มันเลยแล้วมันเลยแล้ว
มัน
ยิงเลยแล้วกัน
อะไรยังไงก็อืมเวนแล้ว ไอ้บูมยิงแล้วดิบูมไม่ต้องแล้ว เออ
กูโดนกูโดนหลังหลัง
ไหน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 
หลังโดนหลังโดน ตรงนู้นตรงนู้น
มาเหรอจะเอาเปล่าเอาเปล่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ยิงไหนแล้ว
อ้าวอ้าวเงียบดิฮัลโหลอ้าวมาอ้าวอ้าวอ้าว เอามาเนี่ยเอามาเนี่ย บูม เอส วี ดี
ตรงดาวอังคาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ ส วีดี
เฮ้ย ยิงบอสตายแล้ว เฮ้ยหรือเปล่าวะ
เอ วี ดี เดี๋ยวเพิ่งไม่สนสนมันใจสนใจมันก่อนเฮ้ย ได้แล้วเออเออมันต้องอย่างนี้เพื่อนได้แล้ว โอ้โห
จริง
ไอ้บูมไอ้บูม
อะไร อะไร
เก็บไปดิเก็บไปดิ อิ่มครับอิ่ม
ได้อะไรสัตว์โอ้โหเฮียอะไรมึงอะ
ถึง
โอ้โหอะไร
เฮ้ยใครใคร
ดีทีมกัน
เมาอะ เมาละ
ไป
เฮ้ยไปดูบอสก่อนไปดูบอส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 
โมโหอะไรปอ ไอสัตว์ไอ้เหี้ยทางโน้นไอสัตว์
ถ้ามันยิงบอสตายของต้อง drop แล้วดิ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าบอสตายของมา drop อะไรวะมันจะ drop อะไรวะ ในตัวก็ไม่มีอะไรโหดนะเว้ย
ศพไอ้ที่นั่น ไอ้ที่นั่นมีเซ็กยังศพไอ้เหี้ยนั่นน่ะมึงเก็บมายัง
เก็บไปแล้วเก็บไปหมดแล้ว